สวัสดีครับผมเป้กิตภาสตั้งสมบูรณ์จากภัทรินทร์ฟู้ดนะครับในคลิปนี้นะครับจะมาชวนคุยในหัวข้อเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์การทำไอติม3มิตินะครับเพราะว่ามีลูกค้าสงสัยในหัวข้อนี้นะครับแล้วก็สอบถามเข้ามาที่ภัทรินทร์ฟู้ดเยอะมากๆเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าข้อแรกนะครับตัวไอติม3มิติที่ทำขึ้นมาเนี่ยลิขสิทธิ์จะเป็นของใครนะครับข้อที่2จะต้องไปจดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะเคลียร์คำถามพวกนี้ให้หมดเลยนะครับแล้วก็คำตอบในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในมุมของลูกค้าเพราะผมไม่แน่ใจนะครับว่าที่อื่นเนี่ยเขามีนโยบายแบบไหนแต่ว่าถ้าเกิดไปที่โรงงานเราเนี่ยเรามีนโยบายแบบนี้นะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดครับมาเคลียร์คำถามข้อแรกนะครับว่าตัวไอติม3มิติที่ทำขึ้นมาเนี่ยตัวลิขสิทธิ์รูปแบบเนี่ยจะเป็นของใครนะครับคำตอบง่ายๆนะครับตัวลิขสิทธิ์เนี่ยจะเป็นของลูกค้าผู้สั่งผลิตหรือเจ้าของแบรนด์เท่านั้นนะครับทางโรงงานอย่างผมเนี่ยจะถือว่าเป็นแค่ผู้ถูกว่าจ้างให้ผลิตเท่านั้นนะครับแต่ลูกค้าสบายใจได้นะครับว่าตัวลิขสิทธิ์เนี่ยลูกค้าจะเป็นผู้ถือครองแต่เพียงผู้เดียวแล้วก็จะมีลูกค้าถามเข้ามาว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีใครสักคนนึงเนี่ยสนใจรูปแบบไอศครีมที่ลูกค้าออกแบบขึ้นมาเนี่ยนะครับแล้วติดต่อเข้ามาทางโรงงานเนี่ยทางผมเนี่ยจะทำยังไงนะครับก็จะบอกว่าทางโรงงานนะครับทางผมเนี่ยจะไม่ผลิตให้ผู้ใดเลยนะครับนอกจากทางลูกค้าที่เป็นเจ้าของแบรนด์เท่านั้นพอมีลูกค้าท่านอื่นๆนะครับที่เขาสนใจเนี่ยซึ่งปัจจุบันมีเยอะมากนะครับเช่นที่แบบว่า ทำลายนี้ขึ้นมาแล้วก็มีลูกค้าสอบถามคุยสนใจลายเนี้ยอยากจะเอาไปขายจังเลยนะครับทางผมเนี่ยก็จะขอ contact มานะครับแล้วก็จะส่ง contact เนี้ยให้ทางเจ้าของแบรนด์นะครับซึ่งทางเจ้าของแบรนด์ก็จะคุยกับทางลูกค้าผู้สนใจโดยตรงเองเลยนะครับว่าจะต้องขายเท่าไหร่ยังไงนะครับซึ่งตรงนี้ผมแนะนำได้นะครับว่าทำในรูปแบบไหนแต่ทางผมจะไม่ทำให้ทางลูกค้าผู้สนใจท่านอื่นโดยตรงอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้จุดนี้นะครับแล้วก็เราจะขอ contact มาให้นะครับแล้วก็ให้ทางลูกค้าเนี่ยโทรติดต่อกันเองนะครับแล้วก็ทางผมเนี่ยจะรับการสั่งผลิตจากทางเจ้าของแบรนด์เท่านั้นครับและคำถามข้อต่อไปนะครับข้อ2นะครับคือจะต้องไปทำการจดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับคำถามข้อนี้นะครับก็เป็นคำถามที่ผมตอบแบบนี้นะครับตอบแบบที่ว่าตัวลิขสิทธิ์เนี่ยหลังจากที่ออกแบบมาแล้วนะครับผมจะมีเป็นไฟล์ 3D มาให้ไฟล์ 3D เนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่มีองค์ประกอบของทุกอย่างครบถ้วนเลยนะครับผมจะส่งไฟล์นี้ให้กับลูกค้าเจ้าของแบรนด์ทุกท่านซึ่งตัวไฟล์ตัวนี้นะครับลูกค้าสามารถนำไปจดลิขสิทธิ์เองได้เลยนะครับหรือจะไม่จดก็ได้ครับผมแชร์แบบนี้ครับก็คือความจริงแล้วเวลาออกแบบตัวไอติม3มิติออกมาเนี่ยครับลายมันค่อนข้างจำเพาะมากๆคำว่าจำเพาะเนี่ยเช่นว่าเราทำเป็นรูปยักษ์เนี่ยครับหรือเราทำเป็นรูปโลโก้ของโรงแรมเราหรือเราทำเป็นรูปอะไรบางอย่างเนี่ยครับซึ่งลายมันค่อนข้างจำเพาะมากๆอยู่แล้วครับฉะนั้นน้อยมากๆนะครับที่มันจะเกิดการเลียนแบบให้เหมือนเลยครับและถึงแม้ว่าเราจะไปจดลิขสิทธิ์ขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่มีใครสักคนหนึ่งอ่ะจะบิดลิขสิทธิ์เราเช่นสมมตินะครับแชร์ตรงๆเลยเช่นว่าสมมุติเราทำเป็นรูปยักษ์แล้วเราจดลิขสิทธิ์เอาไว้แล้วอยู่ดีมีคนอยากลอกเลียนแบบไปทำเป็นรูปยักษ์แต่เป็นยักษ์หน้ายิ้มและเขี้ยวยาวกว่าลิขสิทธิ์หลุดแล้วนะครับพอนึกภาพตามออกใช่ไหมฮะมันจะเป็นแบบนั้นเลยครับซึ่งผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่แบบที่ลูกค้าซีเรียสมากจริงๆอ่ะผมคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นแต่มีลูกค้าของเรานะครับเราทำให้ลูกค้าประมาณสัก 30-50 แบรนด์เนี่ยลูกค้าครึ่งหนึ่งไปจดนะครับแต่ก็มีลูกค้าอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่จดและจากที่ผมทำงานมานะครับผมก็ยังไม่เคยเจอเรื่องการละเมิดเรื่องนี้นะครับซึ่งตรงนี้ลูกค้าจะสบายใจได้นะครับว่าน้อยมากครับทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับใน2หัวข้อนะครับก็คือตัวข้อที่1นะครับตัวไอติม3มิติลิขสิทธิ์รูปภาพที่ออกแบบเนี่ยจะเป็นของใครนะครับคำตอบก็คือถ้าเกิดลูกค้าสั่งทำกับภัทรินฟู้ดนะครับตัวลิขสิทธิ์รูปแบบทั้งหมดเป็นของลูกค้าหมดเลยนะครับทางโรงงานผมถือเป็นผู้ถูกว่าจ้างให้ผลิตเท่านั้นนะครับเราจะไม่ยุ่งเลยนะครับแล้วก็ถ้ามีลูกค้าติดต่อมาทางเราเนี่ยผมจะขอ contact แล้วก็ให้ทางลูกค้าเจ้าของแบรนด์เนี่ยติดต่อเองโดยตรงแล้วก็สามารถทำการซื้อขายกันได้โดยตรงเลยนะครับลูกค้าสบายใจได้ในข้อนี้ส่วนข้อ2นะครับเรื่องที่ว่าจะต้องไปจดลิขสิทธิ์หรือเปล่าอันเนี้ยผมแนะนำว่าเป็นดุลพินิจของลูกค้าแต่ละท่านเลยนะครับว่าแบบของท่านเนี่ยเหมาะที่จะไปจดหรือเปล่านะครับซึ่งอันเนี้ยเราสามารถคุยกันเป็นเคส by เคสได้นะครับซึ่งทางผมเนี่ยทางภัทรินฟู้ดเนี่ยเรามีทีมนะครับที่จะคอยให้คำแนะนำเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับถ้ายังไงก็โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับถ้าเกิดลูกค้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเราจะไล่ตอบนะครับคำถามไหนน่าสนใจนะครับก็จะเอามาทำคลิปตอบนะครับหรือว่าถ้าอยากได้คำตอบเร่งด่วนเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ภัทรินฟู้ดได้เลยนะครับเรามีคำตอบเคลียร์ให้ทุกท่านนะครับแล้วก็สบายใจได้นะครับกับการทำไอติม3มิติเรื่องลิขสิทธิ์กับทางภัทรินฟู้ดนะครับสบายใจได้เลยครับ